เรื่องของฝนช่วงนี้หน้าฝนแหละมันก็ต้องมีฝนตกกันบ้างเราก็ต้องพกร่มกันเอาไว้
จริง ครับ
ถ้าร่มคันใหญ่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเจอร่มในลักษณะแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
เออ อืม
นั่นไงก็กะว่าพกร่มคันใหญ่หลากหลายสีสันมาเออกะว่าสู้กับฝนได้อย่าง
โอ๊ย เออ
อืม
แน่นอน
อืม
พออะจะออกละกางปุ๊บพับเดินออกไปเท่านั้นแหละค่ะโอ้ยลมพัดเปิดโปงไปหมดเลย
อืม โอ้
แล้วมันจะกางยังไงล่ะทีนี้
อะฮะ
โอ้ยสุดท้ายวิ่งกลับบ้านแล้วกันนะ
เนาะ
ร่มมาพังอะไรตอนนี้แหม
ดีนะไม่ปลิวไปพร้อมกับร่มเลย
ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
อะไรมันจะลมแรงขนาดนั้นคุณ
เออ
ลมแรงนะเนี่ย
ค่ะ งานนี้คือตอนแรกก็กะว่าเดินออกมาจากพื้นที่จากอาคารอย่างมั่นใจ
เนาะ
สุดท้ายโอ้
เออ
อายก็อายเปียกก็เปียก
นะ
นะเพราะฉะนั้นยังไงดีคะคุณเช็คร่มให้ดีว่าร่มของคุณนั้นยังอยู่ในสภาพของการที่จะใช้งานได้อยู่หรือไม่
อืม ครับ
ร่มบางคันมันก็สละชีพไปแล้ว
อืม
นะคะเพราะว่ามันก็ชำรุดได้ง่ายแหละพูดถึงถ้ายิ่งโดนลมโดนอะไรด้วยเหมือนกัน
อืม ใช
เนาะ อะ
นะคะ
่
เป็นห่วงสุขภาพกันนะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ แต่เป็นหน้าฝนที่ร้อนจริง
ค่ะ
ๆ <chuckles> ฝนไม่รู้หายไปไหน
<laughs> ไม่แปลกนะ
ฝนอยู่ไหนไม่รู้นะ
<chuckles>